สวัสดีครับผมโจ้ครับจากม้าเงินเพอร์เฟคนะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมไซต์งานใหม่ของเรานะครับผมโดยวันนี้นะครับเราอยู่ตึก ENCO นะครับผมนี่ตรงวิภาวดีนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูกันนะครับว่าหน้างานของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างเราต้องทำอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับและตอนนี้นะครับเราก็มาถึงหน้างานแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆนะว่าพื้นที่หน้างานเนี่ยมีรูปแบบเป็นแบบไหนนะครับผมมาดูกันครับ เท่าที่เห็นนะครับก็คือตอนนี้พื้นโครงสร้างเนี่ยก็โอเคนะครับเป็นการขัดเป็นพื้นปูนนะฮะแข็งแรง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพื้นก็ยังไม่ค่อยได้ระดับนะครับก็ยังมีความเป็นคลื่นนะครับเราลองเอาไม้วัดระดับน้ำทาบดูแล้วก็ยังมีการผงกอยู่ออฟฟิศเนี่ยเขาจะมีการทำทั้งกระเบื้องยางกับหญ้าเทียมด้วยแต่ว่ากระเบื้องยางเนี่ยน่าจะประมาณ 70% แล้วก็หญ้าเทียมอีก 30% มีตัวเส้นแบ่งเป็นเส้นสแตนเลสนะครับเป็นงานโค้ง เพียงแต่ว่าออฟฟิศเนี่ยมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือว่าแนวการติดตั้งของลูกค้าเนี่ยเป็นแนวยาว น่าจะประมาณ 20 กว่าเมตรกระเบื้องยางรุ่นคลิกล็อกเนี่ยระยะการติดตั้งเนี่ยควรจะอยู่ประมาณ 10 เมตรนะฮะยาว 10 เมตรแล้วก็ต้องจอยลงจอยทีหนึ่ง10 เมตรแล้วก็ลงจอยทีหนึ่งเพื่ออย่างนี้ฮะเวลามันขยายตัวเนี่ยถ้าเราไม่ลงจอยเลยเนี่ยแต่ละแผ่นมันมีการขยายตัวเนี่ยมันจะทำให้โก่งขึ้นแบบนี้ ทำให้พื้นทั้งพื้นที่เนี่ยโก่งขึ้นได้เสียหายหมดเลย นะครับเลยต้องมีการแบ่งจอยทุกๆ10 เมตรนะครับเราก็จะมีแบ่งจอยตามมุมเราจะเลือกมุมที่ไม่เป็นที่สนใจในสายตาคนมาก <laughs> เอาเป็นว่ามุมที่ลับๆนะฮะส่วนใหญ่นะครับมุมที่จะต่อจอยจะเป็นการเข้ามุมแบบ ตามมุมเสาหรือว่าพื้นที่ที่มันแคบที่สุดในห้องนั้นเพราะว่าถ้าเราทำกลางห้องอะไรเนี่ย มันจะสะดุดสายตาคนมากนะฮะก็ต้องเว้นจอยกันยาวเลยทั้งแถบนี้เลย นะครับเดี๋ยวลองเดินดูครับ เนี่ยลองมาดูนี่ครับอย่างถ้าเป็นตรงนี้ใช่ไหมฮะเนี่ยแนวยาวอย่างเงี้ย พื้นที่ยาวมาก20 กว่าเมตร เราอาศัยตรงที่จุดรับสายตานิดนึงก็จะเป็นมุมนี้ จอยแรกจะได้ไม่เด่นมาก นะฮะ ส่วนจอยที่3ก็จะเป็น ตรงนู่นเลยครับ จอยยาวเหมือนกัน ไปชนเสาตรงนู้นเหมือนกันเท่าที่ประเมินหน้างานดูนะครับงานนี้ก็ต้องมีการปรับ self leveling แล้วเพราะว่าพื้นเนี่ยมันเป็นคลื่นบางทีมองด้วยตาเปล่าบางท่านอาจจะไม่รู้นะแต่ถ้ามีเดี๋ยวเราลองดูวิธีการนะว่าจะดูว่าเป็นคลื่นไม่เป็นคลื่นเดี๋ยวผมทำให้ดูนี่ครับอุปกรณ์วัดระดับน้ำของเรา เนี่ยฮะเห็นไหม เห็นไหมตรงนี้มีไฟ ออกมาเห็นไหม ไฟมันทะลุออกไป ตรงนี้ไม่มีไฟเห็นไหมดูจริงๆดูด้วยตาเปล่าก็เห็นนะเพราะมันมีรูทะลุอยู่ เนี่ย ติดละเห็นไหมไปต่อไม่ได้ละแสดงว่าจุดเนี้ยมันจะเป็นจุดที่นูนสูงขึ้นมา มันถึงทำให้เป็นเหมือนชิงช้าเลยดูเลย ไหมพื้นเนี่ยมีความเป็นคลื่นแล้วก็เราต้องปรับ self leveling เพื่อให้มันได้ระดับทั้งหมดทั้งผืนนะครับเวลาติดตั้งกระเบื้องยางคลิกล็อกเนี่ยถ้าพื้นไม่ได้ระดับเนี่ยมันจะมีการยวบยวบยวบพอมันยวบปุ๊บเนี่ยพอใช้งานแล้วเนี่ยมันจะทำให้คลิกหลุดออกจากกันแล้วก็เสียหายได้นะครับหลังจากที่เราเท self เสร็จแล้วนะเราก็จะทำการติดตั้งพื้นเลย นะครับ เดี๋ยวเราชมผลงานนะครับผมรอชมเลยครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับออฟฟิศบนพื้นที่ 500 ตารางเมตรนะครับที่ตึก ENCO วิภาวดีนะครับ ทางพื้นที่เราก็ใช้เวลาในการเซลล์พื้นอยู่ที่ประมาณ 1 วัน แล้วก็ติดตั้งอยู่ที่ 2 วันครับผม หลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าก็ทำการ big cleaning แล้วก็สามารถใช้พื้นที่ได้เลยนะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดอยากให้เราประเมินราคานะครับ สามารถติดต่อ LINE แอดนี้เลยครับ เรายินดีประเมินราคาให้ท่านฟรีเลยนะครับ หรือถ้าท่านอยากให้เราไปวัดหน้างานนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เช่นกันนะครับ ผมที่ช่องทาง LINE แอดเหมือนกันนะครับ ถ้าท่านอยากเยี่ยมชมผลงานของเรานะครับ เรามีช่องทาง YouTube นะครับ Facebook นะฮะแล้วก็ TikTok นะครับ รวมไปถึง Website ของเราด้วย ท่านสามารถรับชมได้ทุกช่องทางเลยครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับพบม้าเงินเพอร์เฟกบริการด้วยใจใส่ใจทุกตารางเมตร สวัสดีครับ